สวัสดีครับ หลายคนคงมีปัญหาเรื่องอาการปวดน่องเรื้อรังกันใช่ไหมครับ และวันนี้นะครับ ทางคุณหมอภูมิจะมาอธิบายวิธีรักษาอาการปวดน่อง ด้วยวิธีการฝังเข็มแผนปัจจุบัน และแยกชั้นผังผืดของน่อง ด้วยการนำของเครื่องอัลตราซาวด์นะครับ เรียนเชิญคุณหมอภูมิได้เลยนะครับ
ครับ อันนี้ก็ อ่า เป็นคนไข้มาด้วยปวดน่องเรื้อรังมาประมาณ อ่า หก เดือนนะครับ ปวดบริเวณกลางน่อง จากภาพที่ฉายเนี่ย คือด้านบนเนี่ย คือกล้ามเนื้อที่ชื่อว่า gastrocnemius ข้างล่างคือกล้ามเนื้อโซเลียส นี่คือเกิดการขยับของข้อเท้าอยู่นะครับ เพื่อทำให้เกิดการ อ่า การเคลื่อนไหวว่า อ่า มีการเคลื่อนไหวหรือเสียดสีแบบไหนนะครับ ก็อย่างที่คลิปเดิมที่กล่าวไปคือว่าการปวดเนี่ยหลักๆก็เกิดจากการที่กล้ามเนื้อ gastroc ตึง หรือว่า soleus ตึง หรือว่าระหว่างชั้นเนี่ยเกิดผังผืดเลยการเกิดการอักเสบเลยเกิดผังผืดระหว่างชั้นนะครับ พอเกิดการเสียดสีไปอย่างเมื่อกี้เนี่ยก็เลยเกิดการอักเสบระหว่างชั้น soleus กับ gastroc นะครับ การรักษาคือทำเองก็ได้ให้ตัวที่มันเป็นมัดเป็นปมเป็นตึงเนี่ยให้มันคลายออกมานะครับ หรือตรงที่มันอักเสบเนี่ยมันก็ให้คลาย อันนี้คือการ อ่า ฝังเข็มเข้ามานะครับในบริเวณของกล้ามเนื้อน่อง อันนี้คือปักบริเวณของกล้ามเนื้อ gastroc เพราะด้านบนคือ gastrocnemius นะครับ gastrocnemius ก็คือเรากำลังหาจุดที่มันจะ twist นะฮะ ก็คือจุดที่มันแบบตึงนะครับ อันนี้ก็ฝังอยู่หาจุดว่าตรงไหนมันตึงก็เข็มเล็กเท่าเส้นผมนะฮะ อันนี้ก็ฝังปุ๊บ ถ้าเนี่ยตะตุกเมื่อกี้กระตุกไปแล้วนะฮะหนึ่งครั้ง อ่า อันนี้นี่เป็นลายลายของเข็มนะฮะ ลายของเข็มนะว่าเรากำลังหาว่าจุดไหนที่มัน อันนี้กระตุกแล้วเห็นไหมฮะ กระตุกแล้ว อ่า อันนี้ก็แทงเข็มนะฮะว่าอยู่ตรงไหน อันนี้ก็เปลี่ยนจุด พอเราอัลตราซาวด์เราก็จะบอกได้ว่า อ่า กระตุกเห็นไหมฮะ เมื่อกี้กระตุกไปแล้ว อ่า มันจะเป็นเสี้ยววินาทีนะครับ คือกล้ามเนื้อมันคลายเนี่ย อ่า กระตุกอีกแล้วเห็นไหมครับเมื่อกี้ อ่า กระตุก อ่า อ่า กระตุกอีกแล้วเห็นไหม กระตุกอีกแล้วนะครับ ก็คือแปลว่ากล้ามเนื้อคนไข้คนนี้ก็คือได้รับการคลายมากขึ้น เพราะมันก็ได้รับพอดีกระตุกก็คือมันจะทำให้เกิดการคลายนะครับ การทำอัลตราซาวด์มันจะทำให้เราแยกชั้นได้ว่าเราเห็นกล้ามเนื้อตรงไหน เส้นประสาทตรงไหน เส้นเลือดตรงไหน เพื่อไม่ให้โดนเส้นประสาทกับเส้นเลือดนะครับ ส่วนชั้นบนสุดก็คือชั้นผิวหนังนะฮะ ชั้นผิวหนังกับแล้วก็ชั้นที่เรียกว่าชั้นไขมันใต้ผิวหนัง อันนี้เรากำลังพยายาม หาจุดที่มันครบนะฮะ ว่าจะหมดตรงไหนนะครับ อันนี้ก็เริ่มหมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อที่เหตุผลข้อที่สองคือมีการอักเสบระหว่างชั้นก็คือโซลิ gastroc กับ soleus เนี่ยคือการเป็นการฉีด ฉีด ขยายผังผืดนะครับ เพื่อไม่ให้ผังผืดเขาตอนแรกมันอักเสบกับเป็นผังผืดแล้วก็เลยฉีดสลายผังผืดระหว่างชั้นออกนะครับ อันนี้ก็เป็นเข็มฉีดเข้าในผังผืดแล้วก็แยกชั้นระหว่าง ตัวกล้ามเนื้อ gastroc กับ soleus เพื่อให้กล้ามเนื้อน่องยืดหยุ่นมากขึ้น การเสียดสีมันก็จะน้อยลงนะครับ เพราะว่าผังผืดมันออกไปนะครับ เนี่ยนี่ก็เป็นการฉีด สารเพื่อ แยกชั้นระหว่าง gastroc กับ soleus ทำให้ยืดหยุ่นได้ดีขึ้นนะครับ นี่ก็แยกชั้นละอ่า
เอ๊ะถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้เครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยครับเราจะสามารถแยกชั้นของพวกนี้ได้ได้ไหมครับคุณหมอครับ
โอ้โหไม่ได้ครับ มันต้องเห็นว่าสังเกตว่าเนี่ยเหมือนจะภาพจะใหญ่นะ จริงๆขนาดมันประมาณ สองมิลลิเมตรหรือ หนึ่งมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ผมแค่ปลายเข็มก็อาจจะเกินได้แล้วก็คือเราจำเป็นต้องต้องมีภาพให้เห็นว่าเราต้องทำอะไรนะครับ ไม่งั้นเราอาจจะมองมองไม่เห็นนะครับ ว่าตรงที่จุดแยกคือตรงไหน มันจะกลายเป็นฉีดเข้ากล้ามเนื้อไปมันก็จะไม่ได้นะครับ
ขอบคุณคุณหมอภูมิมากเลยนะครับสำหรับคำอธิบาย ทั้งนี้นะครับ เข็มที่ใช้รักษาเป็นอุปกรณ์เฉพาะการแพทย์แผนปัจจุบันนะครับ และการรักษาขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยโรค ทั้งนี้นะครับควรปรึกษาหรือทำตามแนวทางปฏิบัติของแพทย์เจ้าของไข้ก่อนครับ ส่วนท่านใดนะครับมีคำถามต้องการถามคุณหมอภูมิ สามารถปรึกษาตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ